คือหลักการเนี่ยหลวงพี่ให้โจทย์มาว่า
พี่ทรงพลที่นสช อีซี ของเรานะคะที่มาวางระบบ automatic ให้เป็น smart farm นะคะ
ต้องการที่อยากจะพัฒนาการ ปลูกผักแบบออร์แกนิก อ่าจะทำยังไงหลวงพี่มีโจทย์ว่าหลวงพี่ไม่มีคน อ่าแล้วก็หลวงพี่มีแหล่งน้ำครับ
ผักได้ทยอยทำโรงทานแล้วก็
เป็นแหล่งน้ำที่สามารถปลูกผักได้เลย
เลี้ยง
ผมก็เลยออกไอเดียว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยแล้วกัน
พี่น้องชุมชน ไปหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็ได้จัดจำหน่ายเพื่อนำเงินไปทอดผ้าป่าที่ระยองแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
หนึ่งที่สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราทำระบบบริหารจัดการน้ำ ด้วยอาชีพผมเนี่ยผมทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอยู่แล้วผมก็แค่มาประยุกต์ใช้กับ smart farm
แล้วก็ ทอดผ้าป่าที่จันทบุรีแล้วด้วยเรียนเชิญทุกท่านเยี่ยมชมได้เลยนะคะตอนนี้น้ำอาหารขนมอะไรเราก็ยังมีบริการทุกท่านแจก
สามารถสั่งการเปิดปิดน้ำผ่านระบบ auto มือถือ ระบบ Android iOS
ต่อเนื่อง
ผ่านมือถือได้หมดเลย
ท่านใดที่ยังไม่ได้ต้นกล้าจาก
นะครับ ตั้งเวลา
ศูนย์พฤกษศาสตร์ระยองท่านสามารถรับได้นะคะเป็นต้นลองลายเป็นต้นไม้ที่ปลูก
รายงานผล ตัวผมเองอยู่อยู่ที่บางแสนเนี่ยผมสามารถรับรู้เลยว่ามอเตอร์แต่ละตัวมีตัวไหนบ้างที่ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง ผมสามารถรู้ข้อมูลเขาเรียกว่าเป็น alarm notify ส่งเข้าไปใน ไลน์ Application เพราะฉะนั้นคนที่ดูแลระบบเนี่ยสามารถรับรู้เลยว่าอุปกรณ์พวกนี้ถ้าเสียหายเนี่ยผมจะรู้ก่อน ผมสามารถทักหลวงพี่ก่อนเลยว่าเฮ้ยวันนี้หลวงพี่ครับวันนี้ไม่ได้ไม่ได้รดน้ำเหรอหลวงพี่บอกว่าอ๋อพอดีจันทบุรีฝนตก เพราะแกจะเลื่อนปิดจากระบบ auto ไปเป็น manual นะครับ แล้วก็การบริหารจัดการน้ำก็จะสามารถที่จะ กำหนดได้เองโดยหลวงพี่เอง สามารถอยู่ที่กุฏิห่างจากห่างจากจุดนี้ถึงถึงกุฏิเนี่ยราวๆสองสามร้อยเมตรเนี่ย สามารถบริหารจัดการน้ำโดยการใช้ระบบ Wi-Fi
เรียนเชิญทุกท่านขึ้นไปที่ห้องครัวที่ชั้นสองด้านขวา
อันนี้คือเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สองเนี่ยผมสามารถที่จะใช้การบริหารจัดการน้ำ
เราได้จัดเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะยก
โดยดูจากที่ใดก็ได้ในโลกนะครับ ใช้เป็นเฟสสองในการใช้เป็นระบบอินเทอร์เน็ต
ผู้ใหญ่ด้วย
ทีนี้หลวงพี่เนี่ยก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ว่าเช้าเนี่ยจะให้รดน้ำตั้งแต่กี่โมง
นะคะ
แต่ละแต่ละลายจะรดครั้งละกี่นาที
ด้วยกัน
เพื่อให้ match กับผักพืชผลที่
ฮะ
ไปรอ
ที่หลวงพี่วิเคราะห์แล้วว่า พืชตัวเนี้ยกินน้ำมากกินน้ำน้อยมันจะมีตัวกินน้ำมากก็ต้องเปิดน้ำนานขึ้น ตัวที่กินน้ำน้อยก็เปิดน้ำน้อยลง โดยที่น้ำเราจะมี buffer หรือว่าเก็บไว้ที่แท้งเนี่ยฮะและในอนาคตเนี่ยผมผมคิดไอเดียต่อในเรื่องของการ จะทำให้น้ำกับปุ๋ยเนี่ยมาพร้อมกันเลย คือถ้าจะออร์แกนิกก็ต้องออร์แกนิกทั้งระบบเพื่อให้คุณเพื่อให้ผักเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้น ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ทานผักในในลักษณะของความเป็นอินทรีย์ เราก็จะสามารถมีแท้งเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งแล้วก็เติมน้ำเติมปุ๋ยเนี่ยฮะสัดส่วนต่อหนึ่งลิตรต่อหนึ่งร้อยลิตร น้ำหนึ่งร้อยลิตรเนี่ยผสมเข้ามาด้วยกัน แล้วก็สามารถโปรยเข้าไปในที่ต้นไม้พวกนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ปัญหาที่หลวงพี่เจอเนี่ยก็จะมีเรื่องของ อ่าศัตรูพืช ถ้าศัตรูพืชเนี่ยผมก็มีไว้แนะนำวิธีเดียวเลยก็คือ ต้องต้องกางมุ้ง นะฮะถ้ากางมุ้งพวกศัตรูพืชนี่ก็จะจบ เราเราปิดตัวแปรอะไรบ้าง ตอนผมทำโจทย์ตอนแรกของหลวงพี่เนี่ยจะมีตัวแปรอยู่ก็คือว่าต้นไม้เนี่ยจะต้องการแสงก่อนอย่างแรกสองต้องการแร่ธาตุในดิน เพราะฉะนั้นปุ๋ยวัชอ่าสามเนี่ยต้องกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช สี่น้ำเพราะฉะนั้นแหล่งแหล่งต้นน้ำของหลวงพี่เนี่ย factor แรกคือผ่านแล้ว เพราะมันไม่มีหมดและตามสัดส่วนของพื้นที่ก็สามารถที่จะดึงออกมาแล้วสามารถที่จะขึ้นมาตามระดับหน้าดินได้ อ่า ตัวตัวดินแร่ธาตุในดินเนี่ยเราก็ใช้วิธีการคลุกปุ๋ย โดยที่เราแยกดินมามาต่างหากไม่ใช่ไม่ใช่ดินที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ เราก็เอาดินที่ได้เนี่ยมาคลุกปุ๋ยแล้วเราก็เติมปุ๋ยผ่านน้ำเข้าไปอีกทีนึงเขาเรียกว่าระบบ อ่าจุลินทรีย์ อ่าสังเคราะห์แสง ตัวนี้ผมก็คิดไว้เรียบร้อยจบหมดแล้ว แล้วก็การที่จะ ป้องกันอย่างเดียวคือเรื่องของแมลงนะครับ ถ้าหลวงพี่กันเรื่องของแมลงได้ทุกอย่างก็จะจบตาม factor เลยครับ
ถึงรู้
ก็มุ้งเตรียมปักเสาไว้แล้วเดี๋ยวขึงลวดมุ้งครอบน่าจะจบ
ครับครับ
ตอนนี้เราขายได้มาล็อตก่อนหน้านี้เราก็ไปช่วยพระช่วยเณรในช่วงโควิด
ครับ
ชุดชุดนี้ก็จะลังวันนี้ก็จะมอบเสื้อผ้าให้กับนักเรียน ทั้งหมดก็ได้ขายได้มาก็ประมาณสามหมื่นบาท ก็จะมอบให้กับนักเรียน แล้วก็ต่อไปจะช่วยผู้ป่วยติดเตียง
อ่า
นะต่อไปอาจจะสสคงทำงานหนักเลยต้องใช้สสไปช่วย เยี่ยม
ตัวตัว
ว่าเราไม่มีเวลา
ตัวตัวระบบนี้ที่ผมออกแบบไว้
ใช้ใช้หมดอะ
ไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งงานนะครับ
อ่า
ผมออกแบบไปถึงสี่งานถึงสิบงานได้
อ่า
โดยใช้ factor ที่มีอยู่เนี่ยครับ
ครับ
ตอนนี้เหลือแค่หลวงพี่
ถ้า ต้นทุนแพงไหมระบบเฉพาะระบบ
อนุมัติ อ่า เป็นหลักแสนครับผมเป็นหลักแสนครับ แต่ตอนนี้ยังผมยังไม่ได้ทำออกไปในเชิงพาณิชย์นะครับ
อ่า
ทางชาวบ้านชาวสวนเนี่ยจะเอาไปติดตั้งเอง ซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำอยู่ คือผมก็จะพยายามทำลักษณะของเชิงน็อกดาวน์เลย ผมทำเพื่อต้องการจะสร้างแบรนด์ผักออร์แกนิกออกมาทำ
อืม
โดยโดยเอง โดยโดยไม่ได้ขายระบบเป็นเป็นเป็นหลักนะฮะ ผมทำผมจะยกมาทั้งน็อกดาวน์วางตุ้มต่อท่อและดึงน้ำเท่านั้นจบครับ โดยใช้น็อกดาวน์ที่เราวางไว้เนี่ยจะมีทั้งกล้องวงจรปิด มีทั้งระบบสื่อสารผ่านไร้สาย ระบบควบคุมวาล์ว ระบบบริหารจัดการน้ำทั้งหมด ก็จะอยู่ในน็อกดาวน์นั่นเลยครับ